เนี้ยใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะศรัทธาปกติเนี่ยเขาเคลื่อนไหวอยู่ในหัวใจ เขาเกิดดับเกิดดับอยู่ในหัวใจเพราะเขาเป็นนามธรรมถูกไหม เขาเกิดดับเกิดดับเคลื่อนไหวทำงานอยู่ในหัวใจ แต่ว่าเขามีพลังกระทั่งว่าทำให้กายวิญญัตตรงเนี้ย ทำให้แววตาตรงเนี้ยเกิดขึ้นมาเป็นการมองแบบด้วยศรัทธา เข้าใจนะคะ มองอะไรด้วยศรัทธาอะโลภะอะโทสะเกิดก็ได้เข้าใจนะคะ โลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นมาก็ได้นี่ เห็นไหมแล้วก็โลภะโทสะโมหะเป็นมโนวิญญาณธาตุใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นมโนวิญญาณธาตุไม่ด้านอาศัยหทัยวัตถุเกิดเหมือนกัน
เกิดใช่
เขาสามารถทำให้รูปที่เกิดจากพวกเขาอะ
ตาย
ที่ตานะคะ ถ้าเกิดการอยากจะฆ่าขึ้นมาเนี่ยอยากจะฆ่า มีทั้งอยากมีทั้งจะฆ่า โลภะก็เกิดขึ้นมาอยากให้เขาตายเร็วๆโทสะก็ไปทำให้เขาตายทันทีอย่างเงี้ย
โทสะเกิด ใช่
อันเนี้ย แววตามันจะต่างกัน
ครับ
กับแววตาที่มีศรัทธาอะโลอะโทใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างเงี้ยเนาะเพราะนั้นจิตอะมีแน่นอนอยู่แล้วนะคุณพรนะ
ใช่ค่ะ แววตาจะแข็งกร้าว และสวย
ใช่ก็นั่นแหละเดี๋ยวอาจารย์ถามคุณพรนะ แววตาที่แข็งกร้าวตรงนี้เกิดจากอะไร
โทสะ
แล้วแววตาที่แข็งกร้าวเนี่ยมันคืออะไร
ก็ด้วยจิตของเราเนี่ย
ไม่จิตพูดไปแล้ว เข้าใจไหม แววตาตรงนั้นคืออะไร แววตาคืออะไรคะเป็นรูปหรือนาม
เป็นรูปค่ะ
ต้องเป็นรูปนะที่บอกกร้าวนะตาที่แข็งขึ้นมาอย่างเงี้ย
ความใส
อันนี้
ดุแล้วนะเนี่ย
ดูดิ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
โทสะเกิดนะ
อันนี้กินกาแฟเยอะ
อะไรอาจารย์ อาจารย์เดี๋ยวจะแสดงสนุก
อาจารย์กำลัง acting
กินกาแฟเยอะตาแข็ง
ต้องแย่ให้สนุก
กินกาแฟ
ต้องแย่เรา
เสพกาแฟเยอะไปหน่อยตาแข็ง
ตาแข็งอันนี้
ตาแข็งตาแข็ง
อันไม่ใช่จงใช่จิตนะตาแข็ง
อันนี้มันด้วยอำนาจของคาเฟอีน ไม่ได้อำนาจของโทสะจิตนะ
ไม่ใช่
อันนี้ด้วยอำนาจของโลภะจิต
เออใช่ใช่ เกิดจากกาแฟเป็นเหตุ
เสพกาแฟเยอะไปหน่อยเนอะเพราะฉะนั้นเราต้องแยกระหว่างรูปกับนาม รูปก็คือตรงตา ตาเนี่ยมันเป็นกายวิญญัตนะ มันแข็งขึ้นมาเห็นไหมมันมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ก็แสดงว่ามันเกิดจากจิตก็จริงอะแต่เราต้องแยกว่าอันไหนเป็นรูปอันไหนเป็นนาม แล้วตรงตาของเราเนี่ยมีวายโยธาตุไหม
มี
มีสิ ตาทั้งลูกเนี่ยลูกกับตาทั้งลูกเนี่ยนะ มีปฐวีอาโปเตโชวายโยเนี่ยมีอวินิโพครูป8ครบหมดเลย เป็นไปไม่ได้หรอกถ้าไม่มีปสาทรูปหมายถึงว่าไม่มีมหาภูตรูป4เนี่ยนะเป็นไปไม่ได้ เพราะมหาภูตรูป4เป็นรูปใหญ่ชัดเจน
แข็ง
ใช่ไหมคะเป็นรูปที่ชัดเจนเป็นประธานในรูปทั้งหมดเลยใช่ไหมให้เข้าใจอย่างนี้เนาะ เอามาต่อนะ129กาย3อย่างนะคะ กาย3อย่างนี่มีอะไรมั่งสสัมภารกายสสัมภารกายะตรงนี้ท่านเขียนเป็นบาลีนะต้องอ่านทีละคำนะคะสสัมภารกายะได้แก่ร่างกายที่ประกอบด้วย32โกฏฐาสะ ปสาทกายะได้แก่กายประสาทที่เป็นที่อาศัยเกิดของกายวิญญาณจิต โจปนกายะได้แก่วิญญาติรูปที่เกิดพร้อมด้วยวายโยธาตุที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น มาดูข้อแรกก่อนสสัมภารกายะร่างกายที่ประกอบด้วย32โกฏฐาสะ
อาจารย์คะ อาจารย์โกฏฐาสะแปลว่าอะไร
โอสถะ
โกฏฐาสะก็คือสิ่งสกปรกทั้งนั้นเลยค่ะ
แสดงว่าที่เราเรียนอยู่สุโกฏฐาสะก็เป็นสิ่งสกปรก
สกปรกหมดเลยเพราะอะไรเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหมใช่ไหม โกฏฐาสะ
ผมขนเล็บฟันหนังตับไตไส้ปอดน้ำเลือดน้ำหนองน้ำเสลดน้ำลาย
เขาเรียกโกฏฐาสะ
เป็นของสวยงามเหรอคะ เป็นของงามไหมทุกท่าน คุณรัฐ
งาม งาม
คุณรัฐ
ค่ะ
ไปเอาแก้วมาใบหนึ่ง
งาม
และเอาน้ำลายออกมาหนึ่งหน่อยหนึ่งหยดสิ แล้วเอาไปให้
ใครคิด
คุณเอกพิจารณา
ไม่อยากเป็นกระสือ ไม่เกี่ยวกับพวกนี้นะไม่เกี่ยวนะไม่อยากเป็นกระสือ
ไม่ใช่ทายาทอสูร
ถ้าอยากสุนปล่อยนี่ก่อนจะขาด
นี่ไง น้ำลายเนี่ยมันอยู่ในปากในคอของเรานี่กลืนเอากลืนเอาใช่ไหมพอมันออกมาข้างนอกเอากลับไปกลืนอีกเนี่ยยอมไหม ไม่ยอมแล้ว
ดีนะที่กลืนแล้วคอไม่ขาดอะ
ไม่สิ
ถ้าเป็นกระสือไงก็กลืนน้ำลาย
โอ้
มันก็
ยไม่จบกระสือ
มีภาคสองมีภาคสอง
ภาคสอง เมื่อกี้ภาคหนึ่งผ่านไปแล้วพอภาคสอง คอไม่ขาด
เอาหัวเราะคลืนคลืนไม่จบนะเนี่ย
กระสือ
กินอะไรไปหัวเราะน่าดูอ๋อขนมหวาน
พวกเรานี่เมาอะไรกันอะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าอย่างนี้
ฮะ
ถึงไหนละ
อ๋อถึงข้อที่นี่ครับข้อที่หนึ่ง
พูดถึงว่าโกฏฐาสะใช่ไหม
ค่ะจ้ะ
ครับ
ยกตัวอย่างน้ำลายเฉยๆตั้งแต่ผมเส้นผมนะ เส้นผมของเรานี่แหละถ้ามันร่วงลงไปแล้วไม่มีใครจับมาปักไว้บนหัวเหมือนเดิมหรอกไม่มี นะมีแต่กวาดทิ้ง
อืม
มีคนร้องห่มร้องไห้เพราะผมเส้น <laughs> ผมเส้นหนึ่งไปตกอยู่ข้างล่างอะไปนั่งร้องไห้นอนร้องไห้กับมันไหมอะไม่มีใช่ไหมกลายเป็นของน่ารังเกียจไปเลยอะ
ไม่ ใช่
บางคนนะบอกว่าเนี่ยผมของเธอหล่นไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ของฉันปฏิเสธยันเตเลยเห็นไหม
อืม
ของตัวเองแท้ๆยังรังเกียจอีกนะแสดงว่าผมเนี่ยเป็นสิ่งที่สกปรกสิ่งที่ไม่สวยไม่งามเข้าใจใช่ไหม ผมขนเล็บฟันหนังทั้งหมดเลยเล็บที่ตัดตลอดเวลานั่นน่ะตัดมั่งหรือเปล่านะ <laughs> มองหน้าแล้วถามว่าตัดมั่งหรือเปล่า
ค่ะค่ะ คือ
<laughs> เล็บถ้าไม่ตัดนะเป็นที่ซ่องสุมของพวกแมลงเล็กๆนะใช่ไหม
ครับเคยเห็นแล้วครับ ครับอืม
ดำๆนั่นน่ะมันชอบไปซุกอยู่มากเลย
ครับ
<laughs> ตามซอกนั่นน่ะนะสะอาดที่ไหนเป็นโกฏฐาสะทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละท่านให้พิจารณา สิ่งที่เรียกว่ากายะเนี่ยสัตสัมภาระกายะเนี่ยนะเป็นสิ่งที่สกปรกทั้งหมดเลย32อย่างที่แยกออกไปนะอยู่ในชั้นปริเฉทที่1นะถ้าใครสนใจ สัตว์32เนี่ยนะต้องกลับมาเรียนในชั้นปริเฉทที่ 1ตอนนี้ไม่พูดละ
อ๋อ ครับ
นะ
ครับ
ตอนนี้กำลังพูดปริเฉทที่อะไรฮะ 5/2
ใช่ครับ
หนึ่งไม่อยากจะพูดมากแล้วนะ <laughs> แต่ก็เอามาเสริมอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่ก็เรียกว่ากายเหมือนกันกายอย่างที่สองคือกายปสาทะกายปสาทะปสาทะแปลว่าความใส ปอปลาสอเสือสระอาทอทหารเนี่ยว่าเรียกว่าปสาทะ
สา
ปสาทะเนี่ยแปลว่าความ
สา
ความใส
ใส
ภาษาท่าแปลว่าประสาท
สาทะ
ความใสที่สามารถรับกระทบ คุณเอากายปสาทะของคุณไปกระทบรูปอารมณ์เหรอคะ
โผฏฐัพพารมณ์
ฮะ กระทบโผฏฐัพพารมณ์สิใช่ไหม กระทบกับเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงใช่ไหมคะ ต้องเอากายปสาทะไปกระทบกับเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงนะ เพราะฉะนั้นเขาต้องมีคู่ของเขานะกายปสาทะความใสที่สามารถรับกระทบกับโผฏฐัพพารมณ์ได้ เข้าใจนะคะ
ครับ
อันเนี้ยเป็นที่อาศัยเกิดของกายวิญญาณ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการกระทบกับเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงในขณะนั้นมีจิตกับเจตสิกเข้าไปอาศัยเกิดในกายปสาทะนั้นเรียกว่ากายวัตถุใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้ากายปสาทะถูกอาศัยเมื่อไหร่กายปสาทะนั้นจะต้องเรียกว่ากายวัตถุเพราะวัตถุแปลว่าที่อาศัย เห็นไหม แยกต่างหากละเป็นความใสไหมเป็นความใสเหมือนเดิมแต่ถ้าถูกจิตกับเจตสิกไปอาศัยอยู่เมื่อไหร่เปลี่ยนนิดนึง จากปสาทะเป็นวัตถุเข้าใจนะคะ
เป็นวัตถุครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่าเมื่อจิตเจตสิกมาอาศัยเกิดแล้วทำให้เกิดวิถีจิตทางกายเกิดขึ้นอันนี้เรียกว่ากายทวาร เข้าใจใช่ไหมคะ เรียกว่ากายทวาร ทวารแปลว่าประตูไง เป็นช่องทางไปเลย กายปสาทะนี้กลายเป็นช่องทางไปเลย เป็นช่องทางทำให้กายวิญญาณเกิดขึ้นมาเป็นรูปแบบของวิถีจิต เกิดดับเกิดดับ เข้าใจนะคะ ทันหรือเปล่าคะ
ทันค่ะ
เงียบเงียบนี่คุณรัฐทันหรือเปล่าเนี่ย
ทันค่ะ
จริงเหรอ
เอทันนา
เออ
<laughs> มีการย้ำย่ำจริงหรือนะ โจปนากายะวิญญาติรูปที่เกิดพร้อมด้วยวายโยธาตุ ตะกี้พูดไปทีนึงแล้วเนาะ ที่ทำให้การเคลื่อนไหวเกิดขึ้นมาเนี่ยนะ เป็นกายวิญญัติใช่ไหมคะ
ค่ะ
วิญญาติรูปเนี่ยก็คือกายวิญญาติรูปนะ
โชปนะ
เพราะวิญญาติรูปมีสองใช่ไหมคะ
รู้
ครับ
ค่ะ
เราพูดถึงตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกายทวาร
วจีกายะ กายะ
กายวิญญัติเป็นส่วนมาก
กายะ
เพราะเป็นเรื่องของกายกรรมสาม ฟังทันไหมคะ
ค่ะ
อย่าหลงประเด็นนะ อย่าหลงหลัก หลักตอนนี้ก็คือเรื่องของกายะสามอย่างนะ
กายสัง
กายทวารนะ นะฮะ เป็นเรื่องของกายกรรมสาม ก็คือการฆ่า การลัก การผิดประเวณี เรื่องสามเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวกายเป็นส่วนมาก เพราะฉะนั้นกายเนี่ยท่านแสดงสามอย่าง กายสามอย่างสองอย่างพูดไปแล้ว กำลังพูดอันที่สาม อันที่สามเนี่ยคำว่าปิยติรูปเนี่ยมุ่งหมายถึงกายวิญญัติ ซึ่งเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหว มีวายโยธาตุมาเป็นประธาน เข้าใจใช่ไหมคะ รูปเนี่ยมีรูปเป็นประธานก็ได้ ถูกไหม วายโยธาตุเป็นมหาภูตรูปนี่ ใช่ไหมคะ
ครับ
ถามว่าปฐวีอาโปเตโชเป็นประธานได้ไหม ได้แต่ตอนนี้วายโยมีเป็นประธานมีพลังมากกว่า
ได้
เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนกว่าทางกาย เข้าใจใช่ไหมคะเป็นเรื่องของการชัดเจนทางกาย
ค่ะ
จึงยกให้วายโยธาตุที่เป็นมหาภูตรูป1ใน4นั้นน่ะ ขึ้นมาเป็นชัดเจนที่สุด เป็นประธาน เข้าใจนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ แต่ถ้าหากว่าเป็นความเย็นความร้อน นะ ความเย็นความร้อนผุดขึ้นมาแรงกว่าอีก3อย่างนั้น เตโชธาตุก็มีพลัง ถูกไหม
อืม
ถ้าอันนั้นมีความแข็งอ่อน ปฐวีก็มีพลังกว่า ใช่ไหมคะ คือเอาง่ายๆ อันไหนชัดเจนขึ้นมาเนี่ย มหาภูตรูป4อ่ะ เขาจะมีอันใดอันหนึ่งที่ชัดเจนขึ้นมาในขณะที่มีเหตุปัจจัยทำให้เขาชัดเจนน่ะ มันต้องมีเหตุปัจจัยให้เขาชัดเจนนะ ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยให้เขาชัดเจน เขาก็เป็นมหาภูตรูปที่เหมือนมีค่าเท่ากัน
แล้วถ้าพูดถึงว่าเขามหาภูตรูปสี่นี่เขา มีความชัดเจนทั้งสองอย่างได้ไหม หรือว่าต้องอย่างใดอย่างหนึ่ง
มันทีละหนึ่งค่ะ ทีละหนึ่ง
อันนี้ต้องเกิดก่อนแล้วดับแล้วถึงจะขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาเกิดด้วยกันก็จริงนะ แต่ว่าอันไหนที่มันมีเหตุปัจจัยให้สิ่งหนึ่งชัดขึ้นมาก่อน
คือ
ที่เหลือก็เบาบางลง
ผมจดไม่ทันเลย
ค่ะ
งง
ที่เหลือก็บางลง
จะสองไม่ได้ต้องหนึ่ง
อะไรนะ
แล้วก็
ในนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตคำพูดนะ
ภาษาทะ ธาตุจีเทสุอาศัยประสาทก็จะเป็นวัตถุ
อันนี้อาจารย์เอาใน ตำรามาพูดนะ
ถูกไหม
ชัดอย่างเดียว
วัตถุอะไรเป็นทว
อย่างเดียว
เนี่ยคุณก็ดูตามหนังสือได้เนี่ยหน้า129อ่ะทุกท่าน
ค่ะ
หน้า129อะไรอ่ะขอคุยด้วยได้ไหม
129ครับ129
เก้า
129 เนี่ยซุบซิบกันเดี๋ยวขอคุยด้วยสิ
เก้า
เขาซุบซิบกันในเรื่องการเรียนการสอนนะคะทุกท่าน
ผมว่าผมจดไม่ทันเฉยๆอาจารย์แต่มันมีขาดไปข้อหนึ่ง
อาจ้า ขาดข้อไหนล่ะคะ
ขาดตรงที่ว่า ประสาทเนี่ยถ้าจะจิตเจตสิกอาศัยประสาทเป็นประสาทวัตถุอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ถ้าอีกอันนึงอะไรนะจะเป็นทวารน่ะอาศัยอะไร
อ๋ออย่างนี้นะ เดี๋ยว
เพราะว่ามันเป็น
อาจารย์ขยายนี้นิดนึงอะ ถ้าในรูปแบบของวิถีจิตเนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะ พระตีนะทะปะ
นะ อะ
กายะ นะคะกายะนะ สัม
สัน
สันอุช้างเจ็ดเต่าสอง แล้วก็มีภวังค์ตามอย่างนี้นะ ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นวิถีจิตใช่ไหมคะ
ฮะฮะ
นี่นอกวิถีนะ
ครับ
กายะอยู่นี่ นะ
ครับ
ทีนี้กายประสาทะเนี่ยเป็นรูปที่เกิดจากกรรม ประสาทรูปทั้งห้า เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานทั้งหมด
ครับครับ
ถ้ายกเอารูปเดียวมาก็คือยกเอากายะ
ครับ
ประสาทะ
ครับกายประสาทะครับครับ
รูปสุดท้ายนะ เอามาเป็นประธานในการกล่าว
เป็นกรรมเหมือนกัน
ครับ
ช่วงที่
เกิดจากกรรม
มานี่เลย อุปทัคขณะของปฏิสนธิจิตตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ
ฮะฮะ
เอาภาพนี้เลย
ครับ
เกิดมาใหม่ครั้งแรกเนี่ย มีกรรมชรูป3จำได้ไหม
อ่าครับผม
มีกายะ
ภาวะ
ภาวะแล้วก็
วัตถุ
วัตถุจำได้ไหมคะ
ครับครับ
กายะทะสะกะกลา
ลา
ภาวะทะสะกะกลา
สักลา
วัตถุทะสะกะกลา
สักลา
กระดาษที่มีจำนวนรูป10
อย่างละสิ
กลาปะเนี่ย มีปฐวีอาโปเตโช วายโย
วายโย
รูปา
สัทธา
คันธา รสาโอชา
สา
อันนี้เรียกว่าอวินิโพครูป 8 ถูกไหม
รูปแบบ
ครับ
ค่ะ
อวินิโพครูป8มีกายประสาทะเป็นประธานในนี้ กายประสาทะนะ
เก้า
กายประสาทะมีชีวิตรูปอีกหนึ่ง รูปพวกนี้ อันนี้เป็นประธาน กายประสาทะเป็นประธาน ต้องมีชีวิตรูปรูปที่รักษารูปพวกนี้ ถูกไหม ดูนะคะว่ากายประสาทะเกิดมาตั้งแต่อุปทัคขณะของปฏิสนธิจิตแสดงว่าถ้าว่าโดยพวกเรา เราเกิดมาเราก็มีกายประสาทะตั้งแต่เกิด เข้าใจเนาะเพราะกายประสาทะจะไม่มีการบกพร่อง
ค่ะ
แต่มาบกพร่องในประวัติการได้ ในการที่เป็นแผลกดทับอะไรก็แล้วแต่ แต่ช่วงเกิดใหม่ๆเนี่ยกายประสาทะเนี่ยไม่มีการบกพร่อง จะบกพร่องตากับหู หลังจากสัปดาห์ที่11เป็นต้นไปตาบอดหูหนวกได้ใช่ไหม อันนั้นไม่พูดถึงละนะ จะมาพูดตรงนี้ว่ากายประสาทะมาตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้น รูปที่เกิดจากกรรมเหล่านี้เนี่ยเกิดทุกทุกอนุขณะของจิตทุกดวง เพราะฉะนั้นอนุขณะของจิตคืออุปทะฐีติภังคะ จิตทุกดวงจะต้องมีกายภาวะวัตถุเพราะฉะนั้นจะต้องมีกายประสาทะโดยตลอดเลยตั้งแต่เกิด
ภาวะวัตถุ
เพราะฉะนั้นถ้าวิถีจิตขึ้นสู่วิถีอย่างเงี้ยในประวัติการ กายประสาทะมีมาตั้งแต่ตรงนี้ละ เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามาอย่างนี้ปั๊บตรงนี้ก็ต้องเป็นกายประสาทะเหมือนกัน
อ่า
เนี่ยค่ะกายประสาทะมาได้ตลอดเวลาเลย
ตลอดเวลา ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องมีกายประสาทะทุกขา
ทุกขา
เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อันนี้เป็นกายวิญญาณ กายประสาทะเป็นที่อาศัยของกายวิญญาณ ถ้ามาอาศัยปั๊บ กาย ประสาทะอันนี้เนี่ยเป็นความใสที่เกิดจากกรรมตั้งแต่แรก แต่เมื่อถูกวิญญาณมาอาศัยปั๊บกายประสาทะนี้แบ่งเป็นอีกสองส่วนก็คือเป็นวัตถุเป็นที่อาศัยอย่างหนึ่ง ถ้ามาอาศัยเสร็จแล้ว